Challenge อะไรวะ ตอนที่ 12 M249 แบบไม่แต่งปืน กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Challenge อะไรวะนะผมตอนที่ 12 กันแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นปืนที่ทุกคนเนี่ยคือมีคนขอมาไว้เมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้ก็คือเพิ่งมีโอกาสกลับมาทำเพราะงั้นก็เลยจะมาลองเล่นกันกับ M249 ก็เป็นปืนที่ผมเนี่ยเคยแต่งไว้เมื่อนานแสนนานมาแล้วแต่ว่าไม่ได้แตะมันนะครับผมตั้งแต่จบคลิปนั้นไปก็คือแทบไม่แตะเลยเพราะว่าเราชอบเล่น AR บ่อยมากและแน่นอนครับว่ารอบนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแบบไม่แต่งปืนนะจ๊ะมาเรามา test กันก่อนดีกว่ามันไม่แต่งเนี่ยก็มันน่าจะคุมได้อยู่มั้ง ก็ได้แหละคิดว่าแต่ว่าไอ iron sight มันดูยากไปไหน มาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยจะรอดหรือร่วงรอบนี้ผมว่าให้รอดแล้วกันรอบนี้ ไปดูกัน จะรอดไหมเนี่ยกู เออ โอ้ กูยิงไม่แตก iron sight แม่งเล็งยากจัด โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยฮะ เก๋าเหรอ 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 โอเค ไอ้หมอโอ้โห โอเค โอ้ย ลุยเนียนมีลุยเนียนหนึ่งตายมีลุยเนียน โอ้โดนด้วย โอเค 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 เอาจริงๆอ่ะถ้าเล็งอ่ะโคตรยากเลยครับผมเอาไปเล่นแบบแรมโบ้เนี่ยน่าจะพอได้อยู่แต่ถ้าเลือกได้จริงๆเนี่ยแต่งดีกว่าครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำอะไรต่อเนี่ยก็สามารถลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ
Hello there.
โอ้ยซ้าย โอเค มึงเนี่ย ใจหมด ชุบมามันก็โดนกูอะชุบมามันก็โดนกูอะ ฆ่าตายอุบาทมาก โอเคไป โอ้ย อ๋อมึงใครเนี่ยโอ้โห โอเคสวย โอเคโอ้โห ล่อไปครึ่งแม็กอะ พอแล้วไม่ไหวแล้ว
Forces ready.
แตกแล้ว เอ้ย บอม โอเค เอากลัวผิดปืนมา โอ้ย โหยิงไกลๆโคตรลำบากเลยว่ะ เอ้ยมีคนติดมีคนติดมีคนติด มันนอนทำไมวะน่ะ โอเค อ๋อ โอเค โอ้โห เออ มาเด็ เนียนเหรอ เนียนเหรอเรา อุ้ย โอเค เออ โอ้โห กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบทำตัวเหมือนหนอนในออฟเข้าไว้ เอา กูไม่รออะไรเหี้ย โอ้โห
We have marked a high value. We're going to win.
โอเค อ้าว อ้าว โอ้ เย้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับสามารถนำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลกันได้นะครับผมสำหรับ M249 กระบอกนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วเล่นแบบไม่แต่งเนี่ยมันก็พอได้แหละครับแต่ว่าถ้าเกิดเลิกได้เนี่ยเปลี่ยน iron sight หรือใส่ศูนย์เล็งเนี่ยน่าจะพอไปได้อยู่ผมคิดว่าก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งถัดไปก็ได้นะครับผมเอาแหละได้เวลาสมควรแล้วไม่มีคำว่าลาก่อนมีแต่คำว่าไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับแหมกระบอกนี้ เล็งยากยาก